เก้าร้อยคะแนนอีกสามร้อยเป็นพันสอง พันสองบวกพันสี่ สองพันหกถูกต้องครับ อืมสองพันหกอ่ะ มาชมกันต่อครับ เกมที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเกมที่เจ็ดแล้วนะ ติมกับโฟนนะ ติมเขาไปโปรแล้วนะให้ให้เขาไป ไปดี เป็นโปรปีแรกเขาปรับตัวเหนื่อยหน่อยนะติม จบยังไงลูกที่แทงนะอ่ะโอกาสเป็นของแมนครับ วันนี้ต้องบอกว่า ผ่านไปสักพักแล้วแมนเริ่มต้นนี่สนุกแล้วนะ โปกับเดินสายต่างกันเยอะต่างกันเยอะครับ อย่างแรกๆคือโปเขาซ้อมแต่สิบห้าแดงอ่ะ อ่ะต่อแดงหลุมขวามือครับ
ไหน
เนี่ยกาเนี่ยดำลูกนี้สองกาครับทุกหลุมนะครับได้สองกา อีกนิดนึงอ่ะอย่างนี้ก็มีหลุมกลาง
แปดสอง
หลุมกลางต่อดำก่อน แอบดูมุมนี้หน่อยดูวิธีส่งคิวของแมน
เก้าสอง
ใช้ช็อคทม ราชบุรีช่วงนี้ใครดีสุดก็น่าจะเป็นเป็กนะ ต่อแดงหลุมเดียวกัน ขาวแฟบไปอ่ะโอ้สกิดก็ เล่นได้ครับยังเล่นได้ครับ แมนแทงโดนสูงไปนิดนะครับ มือซ้ายมีใครบ้างคนไทยเหรอครับ ซันนี่อ่ะ ซันนี่กับเอฟอ่ะ โยวัดพุทธ <laughs> นักข้างๆผม อันดับที่สี่ของโลกนะครับสี่ร้อยกว่าล้านของโลก
เจ็ดสี่
สปอนเซอร์ติมเขาก็ เอส เอส วัน นะครับกับใครอ่ะ พี่อ้วนลอยฟ้านี่แหละ แมนเขาดูนะครับถ้าลูกขวาสุดเล่นหลุมกลางได้ไม่น่าได้อะได้ไหม ถ้าเล่นได้ก็ไม่ต้องไปเตะนะ แบงค์ต้องกับใครดีครับถ้าออกนอกบ้านก็ หามือลองเล่นแล้วต่อให้เขาดีกว่านะ อ่ะอยากดูคลิปแมนใช่ไหมอ่ะ ดูครับ เห็นไหมมุมนี้ ไบมีสิทธิ์ turn pro ไหมเป็นไปได้สูงมากไบโฟร์ เลือกบ่อย กลางหลุมเลยครับ
ยี่สิบห้าหก
ผมเท่าๆกับใครได้บ้างแอดป๊อปแอดโยมาเลยครับ นุกสงขาย อยู่สมุทรปราการใช่ไหมนุกตอนนี้
สามสิบเจ็ด
มีสิทธิ์หกแดงหมดนะวันหนึ่งสี่เจ็ดจะได้แจกไหม สามพัน บาทจากวันหนึ่งสี่เจ็ดนะครับ แมนมีสิทธิ์ผมกลับมาเต็มหัว <laughs> คงยากครับ เพิ่มได้นะแต่ให้เต็มหัวยาก ลูกยืนต้องบอกว่ามีโอกาสหมดสูงนะ หวานหวานไปเลยนะ สวยงาม นี่ไปเล่นน้ำเงินชุดหนึ่งนะ
สามสิบแปด
ถ้างั้นนี่แม็กเลยนะเนี่ย ขาวอูตั้งสวยครับแต่ล้นไปนิดนึง เข้าชิ่งก่อนหลุมกลางสัก ฟุตหนึ่งแล้ววิ่งเข้าหาเหลืองนะ ขอช่องทางติดตาม Facebook ผมชัดชัยครับลองหาดูครับ ไม่ได้ยาก ขอหลุมกลางสักฟุตหนึ่งนะแมน อย่างนี้ต้องใช้เล่นแล้วครับ
สี่สิบหกสิบเอ็ด
อิดจันเคยทำแมกกาใช่ครับ เล่นแมตช์ใหญ่ด้วยนะกับเซ้งปากน้ำนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ
จัดแรงนะ ป้ายเนี้ย
มีครับป้ายนี้ครับ
เออเดี๋ยวเย็นเย็น
เออพี่หนุ่มนี่แผนก
ไม่เย็นหน่อย
หกแดงนะ
ระวัง
ไม่พลาดเลยนะหกแดงพี่หนุ่มนี่ไม่ผ่านสายตาพี่หนุ่มไปได้เลยนะ
สี่สิบแปดสิบสอง
เขาออกกล้อง
<laughs> เขาบอกพี่หนุ่มไม่มาพากด้วยเหรอวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวระวังนี่
แมนเขาว่าไม่ใช่ไม่ชอบเขาไม่ถนัดครับเขาบอกว่า
ไปไปมอบตรงตรงจุดเหลืองท้ายโต๊ะท้ายโต๊ะ
เอ่อ หลุมหลุมห้าครับพี่
ใต้ scoreboard
อ่าใช่ใช่ใช่
ตรงนี้
ใช่ใช่เนี่ยตรงนี้ ใช่ไหมหลุมห้าไหมถูกไหม
หลุมห้าหลุมห้า
หลุมห้านะ
ตั้งแต่ไปอยุธยามารู้หมดเลยนะหลุมห้าหลุมหกหลุมเจ็ด
หลุมเจ็ดไม่มีหลุมเจ็ดมันหลุมมาร์กี้เขา
อ๋ออ๋อ
พี่ไปยุ่งเขาไม่ได้
อ๋อหลุมหลุมที่บ้าน อันนั้นก็เรียกหลุมหลบภัย
ลงหลบไป
สิบสามกาแต้มขาด
สิบสามบนโต๊ะเหลืออีกสี่กานะครับ
ตรงโต๊ะ ตรงโต๊ะห้าแล้วให้ป๊อปไปถ่ายรูปเนี่ย ต้องให้ป๊อปถ่ายรูปด้วยป่ะ
ไม่ต้องครับอ๋อถ่ายมือถืออ๋อไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องที่อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องที่อันนี้ไม่ต้อง
ให้ป๊อปถ่ายแล้วเดี๋ยว ยืนค้างไว้หน่อยเนี้ย
อ่าครับผม ค้างไว้สักไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็พอแล้ว
ไม่ค้างสักห้าวิ
ยิบ
ทำจริงค้างเงี้ย สามพันเนี่ย
แล้วตากล้องมาสวิตช์ภาพไปดู ผมแมนเขาทำไมผมเขายิ่งบางๆอยู่ กี่กาเนี่ยสิบเจ็ดนะ ดำลงหกแดงหมดโต๊ะครับ เบรกไม้นี้
สองพันสกอร์รวมกิ๊กเหลือหกร้อย
ไฮไลท์อะ
ไปให้พี่อ้วนมอบ
TikTok
ให้อ้วนนะ ให้พี่อ้วนมอบ
ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
เจ็ดสามแต้ม รี
เจ็ดสิบสามแต้มนะครับ
report
report ช่วยกัน report นะครับในช่อง TikTok บอยแดงหลุมกลางผมก็นึกว่ามาดูแดงลูกขวาก็เรียกบอย
ดูสกอร์นะ
อ่ะดูสกอร์หน่อยว่ากี่กา ถ้าเห็นกาก็รู้ละ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดกาถูกต้องนะครับอ่า อ๋อเสียเสียอ้วนมาเองนะกล้องนี้พี่หนุ่มมายืนบังกล้องทำไม โถ่เอ้ยตันอุ่มเรียกมาเคลียร์หน่อยดิ
คุยกันตั้งนานเว้ย
คุยตั้งนานมายืนบังกล้องเสียอ้วนลอยฟ้ามามอบเองเลยนะ ได้ได้ ได้ แล้วพี่หนุ่มมายืนบังกล้องบอกผมใจกล้องนี้
เหรอ
พี่อย่ามายืนบัง มานี่นะต้องลงโทษ
เหรอ พูดดังเดี๋ยวชาญชาญสี่คิ้วได้ยิน
อ๋อล่ะเดี๋ยวชานสีคิ้วได้ยินนะ สกอร์ตอนนี้กิ๊กเหลือหกร้อยคะแนนนะครับเมื่อผ่านไปแปดเกมนะ แมน
ห่างไปสองพัน
กดหกแดงหมดโต๊ะเจ็ดสิบสามแต้มสิบเจ็ดกาเขาเล่นไปห้าดำนะครับห้าดำแล้วก็มีน้ำเงินหนึ่งชุดนะครับ อืม